ย
อัดคลิปก่อน กดพายุเดือดเสร็จแล้วไป
ไหนคนน่ะอ๋อนั่นไง
ครับ ลืมเปิดดาบไอสัตว์
เปิดดิ
ไปตีหมอก่อนที่
ไม่เอาหมอไม่สนใจ ไม่สนใจหมอครับไม่สนใจหมอครับ
โอ้โหตอนนี้ยังไม่ตาย
ไม่สนใจ
วิ่งออกวิ่งออก
เอา
แปลไปเอาหมอก็นี่
บอกบอกแล้วบอกไม่เอาหมอว่ะเรียบร้อย
ว่าจะไม่เอาหมอไง
นั่นแหละไม่เอาหมอได้ไง
สะท้อนไปดิ
กระตุ้นกระตุ้นความหัวร้อนมันต้องตีหมอมันดิวะ
ไอ้เหี้ยพี่
เฮ้ยทำอะไรกัน
เฮ้ยแล้วก็ฉี่
สะท้อน เฮ้ยยากิมาเหรอ ไอ้เหี้ยเจ้าของตัวมาไอ้สัตว์เอ้ยสัตว์
โอ้โห ไปเอาหมออีกไปเก็บหมออีก
ไอ้เหี้ยเจ้าของตัวมาไอ้สัตว์ เจ้าของตัวเห็นแล้วว่ากูเอาตัวมาย่ำยี
เหี้ยโคตรโบ๊ะบ้าเลยสัตว์
ทำอะไรวะ
ตั้งนานไม่มามาเจอตอนเนี้ย
เออตอนเล่นไม่มามาเจอตอนเอาตัวมาโดนย่ำ
นี่ไปดิ
หมอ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 
หมอหมอหมอ
ไม่ตีก็ไม่ได้ถ้าตีก็สะท้อนไอ้เหี้ยเอ้ย
เออนั่นแหละอีกตัวนึง
นี่สองหมื่นสามมาเป็นไงอะไม่ต้องสะท้อน
ไอพี่เทพ
โคตรเดือดเลยว่ะ
ไลฟ์มันเฮดดีจังวะ
เฮ้ยกูไปด้วยดีกว่ามั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ยดีจะเต็มแล้วเนี่ย
เห็นเขาสะท้อนดี
กูไปไม่ไม่สะท้อนเลย
เออ
คนละภาพ
เมื่อกี้เหมือนนูที่อยู่ตรงนั้นน่าจะไม่มีคนเล่นป่ะ
กูถามแปลงว่าสองทุ่มน้องงองแงหรือเปล่า
สองทุ่มมันจบปั้นมันจบปั้น แต่สะท้อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่น้องเกเร นี่ไปดี
สวย ไอ้เหี้ยฟ้ารองหรือมีคนมาเคาะบ้านกูเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้มันเริ่มมันเริ่มออกห่างแล้วว่ะ แต่ออกห่างไปเท่านั้นแหละ
เฮ้ยอย่ารวมกันดิอย่ารวมกันดิ
ออกห่างไว้เท่านั้นแหละ
สะท้อนเอา
อย่างน้อยอย่างน้อยกูตายหนึ่งชีวิตพวกมึงก็ต้องตายเนื้อหนึ่งชีวิตอ่ะ เนี่ยดูดิดูดิ
ลาซาด้าวะมันไม่กดยา
ตัวพี่ไอตีตีโคตรแรงไอ้เหี้ย
ธรรมดาไอ้
แค่ไม่ตายเลย
คลื่นเสียง ตายดูดิดูดิโอ้โห
เป็นกอง
โอ้โห
พลัง พลังชิบหาย
นี่ถ้าไม่ติด
รู้แล้วไอ้เนี่ยคำตอบของเราคือพินเว้ย
ดูดิดูดิโอ้โห
สมมติถ้าสมมติว่าเออเอาพินไปเอาพินไปนัวมันแบบว่า ไปแต่พินอ่ะสามสี่ตัวไอ้เหี้ยว่ามันหัวร้อนป่ะ
ศูนย์เจ็ดแล้วพวกเราทุกคนมีมีพินเล่นกันหมดอ่ะศูนย์เจ็ดไหมล่ะ
ดีจะเต็มเลยสัตว์
เนี่ยนะ
ไม่เล่นมามั่วเอ้ากูตีมึงก็ตายนะไอ้สัตว์ damage กูก็ถึงนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพินกระจอกเหี้ยพิน พินต่ำอุ้ยสองหมื่นเจ็ดเลยหรอ
โคตรเลง
ตอนรู้ป่ะทำไมทำไมยิงแรง
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เพราะมันชื่อกูไง
หมื่นสี่ก็ตายแล้วดูดิ
เอ้ย ขอผัดกันชื่อดิกูจะตั้งชื่อว่าตานอนยากิโซบะ
ยาวเกิน
ไอ้ไอ้โด่งไอ้โด่งไม่ตีกูเว้ยนั่งปานเฉยเลย
เหี้ย
ไม่ตีกูก็เรื่องของมึงไอ้เหี้ย
ปกติทำ ทำ
ไอ้มึงก็เอาหน้าไปถูตรงที่มันนั่งดิ
อยู่อยู่จ้า
เออว่ะความคิดมึงดี
อยู่อยู่จ้า
ความคิดมึงดี
ไอ้เหี้ยแล้วหมัดไม่ค่อยสะท้อน
มันหมื่นกว่า
ความคิดมึงดี
เหี้ยอยากล่าเป็นสัตว์
นั่งไป
ไอ้เหี้ยสะท้อนใส่มัน
นั่งไปนั่งไปไอ้เฮีย
สะท้อนใส่มันเฉย
มันก็คงคิดอะว่าถ้าเราไม่ตีมันอะถ้านี่ตายแล้ว
เนี่ยเพื่อนตีแล้วสะท้อน
เอาสอง
ไอ้เหี้ย
ดูดิเฮียท้อรัวจัดโอ้โห
เหี้ยยังยืนได้สัตว์
ล้มไม่ ล้มไม่พักเลย
มันคงคิดอะว่ากูตีมันไม่ตายเอ้าตายว่ะหมื่นห้าตายเฉยเลยเฮีย เอ้าตายแล้วเอ้าเอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยนะ เอาตัวเอาตัวกูไปทำร้ายเหรอไอ้สัตว์
เอาเลิกนั่งแล้วเหรอ เลิกนั่งแล้วเหรอ
เลิกนั่งแล้วเลิกนั่งแล้ว
เรื่องแล้ว
เหี้ยเจะของตัวมาแบบโบ๊ะบ้า
อุ้ย
เออ
สุดอะ
วะ
มึงเห็นคนที่มันยืนหวดบอลอยู่ไหมล้มบอลล้มบอลอยู่เลย
เข้ามาปุ๊บก็
เอามันไม่ตี
ไหว
บอลระเบิดบอล
เข้ามาปุ๊บก็ถามว่า
เอา
ระเบิด
ทำอะไรกันเหรอทำอะไรกันเหรอ
ทำอะไรกันเลย
ทำอะไรกันเหรอ ตัวกูนี่หว่า
หัวเราะอะไรกันวะอยากเชื่อ
จัดเลย
หัวเราะอะไรกันวะ
ตลกแต่
วอตล่าแล้วนะวอตล่าแล้วนะเอาเอาดีๆนะ
จังหวะแม่งได้ยัง
เอาดีๆนะ เอานะตีดิตีดิ
เอ้ยมันมันชักเข้าชักออกมึงอะแปลงเหี้ย
ตีดิ เฮ้ยอารมณ์กูหมดว่าไม่หมดไม่หมด
ใกล้เสร็จยัง
เอาดิ มาดิ มาดิก็มาดิ ตายนะโด่งไอ้เหี้ยทำไปเล่นไปอ้าว ไม่ไม่ไม่มัน
ไม่ใช่
เออก็สะท้อน
โดนบอสมันโดนบอส
มันโดนไล่
เลยนะเขาบอสตี
อันนั้นอันนั้นคือคนไม่พอใช่ไหมบอลระเบิดอย่างนั้นอะ
ใช่
กูขอหยับนิดนึงดิโด่งไอ้โด่งให้กูหยับหน่อยดิโด่ง ไอ้เหี้ยไม่ตีกูเลยว่าโดโหโดนทวันกูด้วย
ตีไปเลยมัน ปานออกปานออก
มึงไม่เถามันมันไว้เหี้ยหรือว่ากอนกูเก็บแล้วมั้ง
ไม่ไม่รู้ถวันอยู่ไหนเหี้ยมีเหรอ
กูเก็บแล้วกูเก็บอ๋อนั่นไง
อ๋อมีมีมีเอาเหี้ยเอาไว้ช่องไหนดีวะไอ้สัตว์ ไม่ได้ใช้มา
ต้องวิ่งไง
ไม่ได้ใช้มาโคปั๊มเลือดเหมือนโดงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาคอมแรงไอ้สัส
อุ้ยสี่หมื่นเลยโอ้โห
โอ้โหสี่หมื่นเลยเหรอมึงกดยามาเนี่ย
เขาบอกเขาคอมแรงไม่เห็นเหรอเหี้ย
อุ้ยหมื่นเก้าไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้ยมึงเก้าก็ตายแล้ว
ไอโดน debuff นะเนี่ย
เอาสะท้อนอีกแล้วโอ้โห
เป็นไงตอนนอนเป็นไง
เดี๋ยวดีเต็มกูจะไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่กวนเวลาพวกมึงนานหรอก
มาโดน debuff นะเนี่ย
นี่เต็มแล้วไปแล้วใช่ไหมพิมพ์หน่อยหนึ่ง
เออดีเต็มกูเลิกแล้ว
ไม่ต้องเราต้องบอกดิครับพรุ่งนี้มีงานเช้าจะมาบอก
กูรู้ว่าป้าย
พรุ่งนี้ต้องทำงานครับ
กูรู้ว่าป้ายป้ายดีมันเสียเงินไอ้เหี้ยแต่ได้มาด้วยวิธีการเนี้ยมันสะใจไอ้เหี้ย นี่แหละ
เด็ก
นี่สามหมื่น
อะไรวะมันโดนรถเกาะกันเหรอหรือยังไงวะมัน
ใช่โดนรถเลือดไงโดนบอสลดเลือดไง
ธรรมะไม่กดยากันแล้ว
เก้าหมื่นเก้า
หมื่นเก้าหมื่นเก้าก็ตายนะ
เก้าหมื่นที่
โดนลดเลือดบอสบอสลดเลือดด้วยไง
ไอ้เวน
มานี่ดิ
ไม่ลดนะไม่ลดนะตัวนี้
มานี่ดิลาซาด้า
ไม่ลด
โอ้โหสะท้อนกันมันไรเลยกูลองนั่งปลาดูบ้างดินั่งไม่ได้ไอ้เหี้ยติดพีเค
โดนบอลไล่สองหมื่นสี่ก็ตายได้สัตว์
เบกกี้แม่งเลือดเยอะด้วยแหละ
โอ้โหเหี้ยจะเต็มแล้วอีกนิดนึง
เหี้ย อีกสองตัวไปอีกสองตัว
ติดบวกสิบสองแล้วมันไม่สะท้อนหรอวะมึงดูดิใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ปะมึงกูเข้าใจถูกปะ
ไม่หรือว่ามันมันปิดปาก
เออติดบวกสิบสองแล้วมันจะไม่สะท้อนเว้ยมึงดูดิ
ไม่รู้
อ่ะไอโด่งตายเฉยเลย
มนทินเขาหมดกันหรอเลยไงวะ
โอ้ยสามหมื่น
สามหมื่น
ยิงสามหมื่น
กูว่ามันไม่กด
หรือเปล่า
กูว่ามันไม่กดยากันเลยแต่มันก็พูดว่าเหี้ยแม่งกูไม่กดยาตีกูสามหมื่นดีใจเหี้ย
ไม่เราก็ไม่ต้องดีใจนะก็บอกว่าได้ได้ได้ดีฟรี
แล้วใครให้มึงไม่กดไหลควายเหี้ย
เฮ้ย พูดดักไว้ก่อนเหรอพูดดักไว้ก่อน
กูอะตัวฟรียาฟรีสัตว์
อุ้ยสองหมื่นสอง จะฟรียาฟรี
ไอ้เหี้ยตัวฟรี
เรียกอยู่ว่าไอ้สัตว์
ของจริงอ่ะ
ไอ้สัตว์ก็มันบอกว่ามันบอกว่าตัวตัวนูกูทั้งตัวมีแค่ยามั้งเหี้ยกูเลยเล่นพินแม่งเลยสัตว์
เออ
ไอ้เหี้ยตัวก็ฟรียาก็ฟรีเหี้ย
กดเลยกดให้หมดกดฟู
ไอ้สัตว์มันก็ฟูได้แค่นี้
นั่นไงเหี้ยปานสามกูลั่นแล้วไอ้สัตว์กูเห็นแล้วปานสาม กูดูอยู่กูดูอยู่
กูดูอยู่
เออกูดูอยู่ ไอ้สัตว์เลย
ไม่คือยามันหมด
กูเช็คยาเลยกูเช็คย
ยามันหมดพอดีไงยากี่คือ ยามันหมดพอดีพอกดแล้วมันหมดพร้อมกัน
มันพูดต้นคลิปเว้ยอ่ายากี่ยาหมดพอดีปานสามกูได้กดแล้วล่ะคราวเนี้ย
พี่อากิแม่งชอบบ่นในบอว่าเดี๋ยวเขารู้หมดว่ากูไม่กดยา พอพี่แปงหยิบปุ๊บเท่านั้นแหละเต็ม stream
ไอ้เหี้ยยาฟรีสปอร์ตมึงเข้าใจป่ะมาคนเดียวสงสัยเพื่อนไม่ครบไอ้เหี้ยกูมาคนเดียวพวกมึงยังวงแตกขนาดนี้ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
นี่กูมาคนเดียว
เออ
เฮ้ย skill หยอดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้าหมุนเนี่ยหมุนอ่ะหนูหมุนแล้ว
ไม่มันหมุนนานแล้วนะธนูไม่ยิงไม่ยิงนานแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยดีกูเริ่มกลับมานิดหนึ่งแล้ว เมื่อกี้ดีกูเต็มมานะกูไม่น่าเลยอ๋อไอ้โพไซดอนมาเพิ่มไอ้สัตว์
อ๋อเออ
อ่ะดิโพยิงดิ
กดยามาตัว
โพยิงเร็วโพ โพยิงเร็ว ยิงในโพเร็ว คืนเสียงคืนเสียง
คือเสียงแค่หมื่นสี่เหี้ยตรงนั้นมันกดยามึงยิงตัวอื่นดิ
ไอโพไอโพกดยาไอโพกดยา
เออไอ้ยิงสองตัวนั่นน่ะเอออีพินน่ะซิกดิกเออซิกดิกก็โดน
ยิง
เอาอู้หู ดูชื่อขึ้นตรงนี้ดิ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเต็มแล้วน่ะเออไม่มันยังยังติดลบอยู่ปะ
ไม่คือมันเต็มไปละสองพันแล้วแต่มันมันมันเสียอยู่สองร้อย
เสียไปสองร้อย
เออเสียสองร้อย
ได้แล้วมั้งได้แต่ละทีอ่ะมันก็ได้หมดแล้วนี่
เนี่ยได้อีกอะ
พอแล้วมั้งไอ้เหี้ยแค่นี้
พอแล้วแค่นี้ก็เหลือ
พวก เอฟ ซี ก็น่าจะได้ภาพกันแบบจุใจอ่ะ
ได้พันแปดอ่ะ
ขอบคุณครับ
ไปเลยขอบคุณครับแล้วไปเลย
เฮ้ยสำหรับคน
พอพอ คอนเทนต์เหรอ
แหมมึงจะได้ดีเท่าไหร่กูไม่รู้อ่ะกูดีเกือบเต็มกูขออีกทีอ่ะกูขออีกทีนึงอ่ะกูขออีกทีนึงอีโวหนึ่งอีโวหนึ่งอุ้ย
อุ้ยได้ว่ะ
อีโวหนึ่งกูจะไปแล้วอีโวหนึ่งเร็ว
เต็มแล้วเนี่ยเต็มแล้วเนี่ย
เอ้ยโห
เอ้ยเหลือร้อย
เหลือร้อยหนึ่งมาไอ้เหี้ยบอก
เอาตัวพี่ตัว
ไอ้โด่งไอ้โด่งมึงดูไว้สัตว์เหลือร้อยเดียว
หนึ่งหนึ่งว่าเต้น
ไอ้อีกทีนึง
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยขอ
ขอให้ได้เงินจากยูทูบหลวงพี่
พี่อาวุธพินจะพัง
หมดแล้วไอ้เหี้ย
อาวุธกูจะพังเหี้ย
เฮ้ยมันเหลือสามร้อยไม่เหรอซ่อมไว้ก่อนเดี๋ยวยากีลืม
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยว
ซ่อมเลย
ซ่อมหมดเลยสามร้อยเหรอซ่อมแค่อาวุธก็พอ
ซ่อมแค่อาวุธอยู่แล้วเฮ้ยจากสามร้อยเหลือหกสิบหกอ่ะ
แปลว่าได้ตีไงไอ้เหี้ยแม่งทำให้หมดใจกันแล้วหรอไม่มีใครกดยาแล้วหรอ
เหี้ยมันเห็นว่า
ไม่ไม่ไม่ต้องกดยาก็ชนะได้
อ่าก็จริง
โอ้ยเหี้ย
ลองไม่กดทุกตัวแล้วลงดีแต่มึงจะได้รู้ว่า
นี่ นี่ถ้ายากิยังไม่มานี่กูต่อเนี่ยกูบอกเลย